ตอนนี้กำลังมีกระแสนะครับผมก็เลยทำเป็น DaiWa Dc นะ เรียบร้อย แต้มแรกมาแล้วครับมาไวเลยตัวนี้ โอ้โหดูตัวดิปลากัดนะครับ อุ้ย กัดเลยเอาตึงๆวัดอีกทีย้ำเออ อุ้ยกัดว่ะ โอเคครับเดี๋ยววัดปลาโชว์ ยังไงครับน้องโอ
ไม่มีอะไรเยอะหรอก หมายเนี่ย สู้ใจขาดอยู่แล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับผมวันนี้เราก็มาตีปลาช่อนกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาที่หมายเอ่อเป็นหมายมหาชนนะครับก็อาจจะไปหลายที่นะเพราะว่าหมายนี้มันก็ยากอยู่แต่ว่าผมก็จะมาลองนะก็เดี๋ยวจะมีน้าโอตามมันด้วยนะครับพอวันนี้ผมมาสองคนนะครับเดี๋ยวตามมาอีกคนนึง ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปลุยกันเลย Let's go อุปกรณ์เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นรอก Daiwa Alpha นะครับแล้วก็คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะแปดสิบเจ็ดตอนนี้กำลังมีกระแสนะครับผมก็เลยทำเป็น DaiWa Dc นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาฟังกันนะครับผม ไปลุย อันดับแรกนะครับ ตามธรรมเนียมนะใช้กบยางก่อน แต่ก็คงไม่รอดหรอกเพื่อนๆดูน้ำมันเป็นริ้วหมดแล้วเดี๋ยวก็ลองตีไปก่อนเผื่อฟุกนะ เปลี่ยนมาตรงนี้ อ่ะเป็นไงเพื่อนๆ ดี ซี โถ อยากจะโม่นะครับ เฮ้ยโอ้โห ตัวเท่านิ้วก้อยไล่กัดกู ตีโคตรยากเลยต้นไม้เยอะ ผิวน้ำไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเล่นเท็กซัสนะครับ ปลาอะไรลอยอยู่วะเนี่ย ปลาอะไรอะ ดูดิเห็นตัวปะ นั่นอะตามมาแล้ว ผมเห็นปลาช่อนมันลอยอยู่นะ น่าจะปลาช่อนนะผมว่า หลังวัด ซอยร้านตะโยอ่ะ
บ้านจานเอกนี่
พี่ต้องเข้าซอยร้านตะโยเข้าได้ซอยเดียว
อ้าวพี่มาโผล่ที่บ่อแล้วเนี่ย
อุ้ย
อ้าวพี่มาโผล่ที่บ่อแล้วเนี่ย
อุ้ย ปลากัดแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย
ใครจะกบนะ
มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วเห็นมันลอยตัวดำๆนี่นะครับเพื่อนๆแต้มแรกมาแล้วครับมาไวเลยตัวนี้ผมเห็นแล้วมันลอยมันลอยอยู่สองสามตัวเนี่ยมันลอยผิวน้ำมาช่วงเช้านะครับผมก็เลยลองตีตอนแรกมันไม่กัดนะครับเหมือนมันไล่มาเฉยๆอ่ะ ก็นี่ได้มาละเดี๋ยวเราไปปลดปลาแล้วก็ไปตามต่อครับผม โอ้มดกัดไป อุ้ยไอ้เหี้ย เหยิน กูโดนไม่เลิกเลยว่ะ พี่โออย่าหลงมาตรงนี้นะ มดกัดไข่โคตรเจ็บอ่ะ
มดกัดไข่โคตรเจ็บอะ
คนละไม้คนละไม้ อุ้ยแม่นเกิน โอ้โห จะย้ายแล้วไอสัตว์ โอ้ยแม่งเข้าไปข้างในเฮีย
กัดยันไข่เลยอะ
เออตีไม่ไกลเลยวะ บ่อข้างในนู้นสวยป่ะ อ่ะนะหรอ มือปืนแม่งเยอะอะ แช่ปลาได้ป่ะ เฮ้ยพี่แต่มันเหมือนมีนะเว้ย อุ้ยกัดเลย
อุ๊ย กัดเลย
โอ้ยแม่งมากัดตรงนี้ว่ะ เนี่ย โอ้โหดูตัวดิ โอ้โหดูตัวดิ โอ้โหน่ารักจัด โอ้ย ไม่ไหวละ ใช่ป่ะพี่หรอ เพื่อนๆดูไซส์เถอะมึงไปโตก่อนนะ ว่าแล้วทำไมวิ่งจุดๆย้ายนะเพื่อนๆไม่ไหวตรงนั้นมด มดเยอะมากอ่ะกัดแบบไม่พักเลยอ่ะ โอ้มาตรงนี้ก็มีเว้ย โอ้มันมีทุกที่เลยนี่หว่า อุ้ยปลาอะไรวะ แต่มันมีปลาจิบเหมือนปลาช่อนเลยนะเพื่อนๆ แต่มันจิบใหญ่อะใหญ่เกินจะแบบเป็นปลาช่อนอะแต่จิบแบบอาการเหมือนปลาช่อนมากอะ แต่น้ำมันลึกอะเราเล่นตะกั่วเล็กด้วย ไม่ใจเย็นนะ ปลากัดนะครับ โอ้ย อ๋อแย่มุมนี้แย่ เปิดกล้องไม่กัด เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวผมขอลงไปเอาปลาก่อนนะครับ นี่นะครับมาอีกหนึ่งนะครับแต้มที่สองนะครับผมอ่าสายไล่ๆกันเลยนะพอผมเปิดกล้องแม่งไม่กัดพอปิดกล้องปุ๊บตีไปไม้เดียวแม่งกัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรารีบไปตามตัวกันต่อเพราะ เราอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับเราก็เดินรอบบ่อแค่น่าจะรอบเดียวนะแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายไปเขาไม้แก้วนะครับ ไปลุย ตีได้ป่ะตรงมาดิ กูหยับฮะ อะไร โดนทั้งว่าง ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ตีระวังหญ้าด้วยนะ กูว่ามันไม่อยู่แล้วนะเว้ย ไม่กัดว่ะ กัดจริงด้วย คลาย What the fuck? เดี๋ยวเล่นให้ดู ไม่ตรงไม่เป็นไรแต่เวลากอก็ยกคันตึงนี้แล้วก็ยก แล้วก็ปล่อยลอยแล้วก็กอเก็บมา แล้วก็ยกเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย Oh my god! Wow! เอ้าไม่เอาไหม ไม่อย่าไปกลัวดิเนี่ยกัดละ กัดละ นะ เราต้องยกให้มันลอยนะ เออ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อ่า อ่า บอกแล้วเพื่อน นี่นะครับตัวที่สามตามมาติดๆเลยนะเพื่อนๆโอ้ยมาเร็วจัดมันกัดผมหลุดวัดหลุดไปทีนึงนะครับผมก็เลยลองซ้ำดูไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปเก็บตามหากันต่อครับผม หาแต้มแล้ว ลุย สับก็สับขึ้นตรงๆเซตเบรกหรือยัง อ่าเก็บสาย เอาตึงๆ วัดอีก วัดอีกที ย้ำเออ
โอ้ไม่หลุดหรือเปล่าไม่หลุด
เออ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการย้ายมาที่หมายเอ่อ เป็นหมายที่เราเคยตกไปเมื่อสมัยก่อนนะ ก็ปีหนึ่งได้ละแล้วเราก็มาตกไปทีนึงนะที่ลงคลิปไป อ่าสอง อี พี ที่แล้วนะครับ นี่แหละเดี๋ยวเรามาหาหมายนี้นี่แหละ ทำใจหมายบ้านเราแม่งหายาก ยางดำน้ำไปก่อน โอ้ยเหี้ยกัดต่อหน้ากูเลย โบ๊ะ น้าไปอ่อนให้มันทำไมอ่ะ
หวยตัวนิดสลัดทิ้งก็ได้ ตัวกระเปียกเดียวเองเหี้ย เบ็ดทางเดียวด้วย งงงว่ะ จะกัดกูแต่ตัวเล็กหรือไงวะ
มันเป็นสูตรเหรอ ต้องกอแบบนั้นเหรอ
ที่ชอบเพราะแม่งลอยน้ำ
โอ้ยไอปลาที่ขึ้นสลัดน้ำเงี้ยแม่งปลาอะไรวะ ผมมีดำน้ำตัวเล็กอยู่ ไซส์นี้น่าจะไม่พลาด เอาไปทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเยี่ยปลาข้อห้าว
ทอดทั้งตัว
ดูมาเก็บตังค์
ใช่ปะ
ไม่รู้ว่า
ร้อยดี ยังไงครับน้องโอ อุ้ย เอ้ย เยตันเนาะสายสวยด้วย อุ้ยอ้วนว่ะ
ไม่มีอะไรเยอะหรอกหมายเนี่ยสู้ใจขาดอยู่แล้วก็ได้อยู่ น่าจะเกือบครึ่งโลนะปลายางหัวจี้ ไม่ยอมใครอยู่แล้ว ไล่ไล่ที เดี๋ยวเจอกันครับผม
มันดังก็จริงด้วยพี่แต่แม่งฟองน้อยกว่า บางทีแบบใช้ดังๆแม่งไม่กัดเด้อไล่นูนอยู่งั้นแหละ
ระแวง
อืม พอมาเปลี่ยนแบบเป็นใบเดียวแบบเบาๆแม่งกัดเลย โอ้แม่งมีอีกเยอะนะปลาในเนี้ย ก็ที่ห่างไปนั่นก็ปีนึงแล้วนะปลาปีก็เนี่ยไซส์เป็นโลแล้วเกือบโลแตะโลโลฝ่าแล้วแต่ ตัวขยันหากิน กระแสจะจัดแข่งเงี้ยเนี่ย มีรางวัลเรือคายักลำหนึ่งอ่ะ เนี่ยลมพาเลี้ยวเลยอ่ะ
นี่ใครยังโดนหัวจิ๊กหน่อยวะ
เอาจริงหน่อยเว้ยพี่โอได้ใจว่ะไอ้เหยินเฮ้ย เฮียงูกินเขียดปะวะเนี่ย เสียงเขียดร้องอยู่เนี่ย
ขี้ ขี้ฮะ
แมนมีละมารยาทหน่อยดิเพื่อน พี่กูนานๆจะมาตกด้วยกัน ติดพื้นมากัด ติดเหรอ
พี่ใช้หัวหนักแม่งกอติดพื้นมาเลย
สิบกรัมมาดิ นี่ ปลาอะไรจิบวะ
แม่ ส่งกูจิตมาว่ะ
โอ้ตีลงงี้แม่งไม่กัดหรอก
เฮ้ยเหี้ยแม่งขึ้นข้ามเลยสัสทำไมไม่ตกบนหลังหรอวะ
เปียกวะ ตีไม่ค่อยไปหรือว่าทำไมวะเนี่ย
เจ้าของบ่อชื่ออะไรนะ ไม่อีกคนหนึ่งอะเป็นผู้ชายอะ ผัวเขาหรือใครนะ
ปกติจะโทรมา ปรับนวงครับอีกแล้วจะเค้นอารมณ์มันมานี่ เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหน้ำแม่งสวยจัดเลย คนมาตกก็ไม่ได้กันหรอกนะสวายอะ ไม่รู้ทำไม ให้พี่ซีมาลองอุ๊ย
ซีมาลอง อุ๊ย
ของแท้นะ
เฮ้ยโอ้โหฟองส้มด้วย
น่าจะน้อยว่ะ <laughs> เอาป่าไปแล้วเอา
A few moments later.
ตอนนี้เราเจอสายแล้วนะครับ โอ้แม่งขาดไม่ได้ขาดช็อคด้วยเนี่ย เฮ้ยผอมว่ะ นี่เพื่อนๆ เฮ้ยได้อยู่ นี่นะเพื่อนๆหรือจนเจอนะโอ้ยเราเห็นหัวแม่งใหญ่ดีใจแล้วแม่งดึงตัวมาเฮียนึกว่าไส้เดือน เฮ้ย รีบเลยไม่รู้รีบไปไหนแล้วเดี๋ยวหาต่ออย่างน้อยได้ตัวเบ็ดคืนได้ปลาด้วย เลยไหนนะ ไปยังอ่ะ ไปแล้วอ่ะ เข้าไปบ้านพี่ซีป่ะหรือกลับเลย กลับเลยหรือไปบ้านพี่ซี โอเค เฮ้ย ปลากัดเว้ย ปลากัดเว้ย โอเคครับเดี๋ยววัดปลาโชว์ ไปไหนแล้ว นี่วัดปลาโชว์ที <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ รวมๆเว้ย นี่ครับมาอีกหนึ่งครับผมนี่ไปช่อนโอ้ตัวนี้ก็ไซส์ใช้ได้เนี่ยแม่งไม่ผอมด้วย ปลาเก็บเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ประมาณหกตัวนะวันนี้จบไวหน่อยนะพอดีติดธุระนะครับก็ปลารวมเราได้ประมาณสองโลเจ็ดนะครับลูกค้าจองเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปส่งปลาเลยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ